สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่น้องเอฟ
ก็จะไปอยู่กับพ่อแห้งหลาบ่ทนเอาบ่กิน
ซี ครับผม ครับ
ไก่
วันนี้ก็มา กันแค่สองคันครับ รถคันอื่นยังไม่มาครับ ก็จะ ขยับแมคโครไปให้ป๋าก่อนครับ เดี๋ยวให้เจ้าออยทำทาง นะครับ รอป๋ามาครับ อึ๊บ นะผมก็จะ ขยับรถก่อน แมคโครเรา สองร้อย อันนี้ผมไม่คุ้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นสวิงหน้าหลัง ถ้าเป็นสวิง ซ้ายขวาไปได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต มันไม่มีที่จับกล้องนะครับเดี๋ยวผม กลับรถก่อนอ่ะพอดีป๋ามาพอดีครับ จะได้ไม่ต้อง อ่า ไปแล้วให้ป๋าขึ้นเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อึ๊บ นี่ครับ ป๋ามาแล้วเดี๋ยวผมเลื่อนรถกระบะให้ป๋าก่อน
ง่ายนะมันติดเข้าไปเลื่อนไปถึง
อืม
ติดเข้าไปนี่ไง
อยู่ลุมหุ่นป๋า
โอ้ยทางง่ายหอดไปเรื่อยเออ
ไอ้ทางตัวตัวทางทางดินเห็นปะ
เออเออนั่นนะเออนั่นนะ
ทางดิน ลงไปฮอดเฮียนหลังนั่น
เออแมนหอดแล้วก็อ้อมมานี่ด้วย
ครับ ครับ
จ่อเอ้า
นี่ครับเดี๋ยวผมจะขยับรถกระบะให้ป๋า
ไปคอยยาง
อ่ะ เอาสันออยไป <laughs> ป๋าไปดูหน้างานก่อนครับแล้วก็จะเดิน <coughs> สวิงกลับเลย ครับเพราะว่า เดี๋ยวแท็กรุดเดี๋ยวแท็กรุด ปั่นก่อนปั่นก่อน ปั่นล้อก่อน ครับเดี๋ยว roller มันร่วง อ่ะ โอเค เดินมาเดินมา งอแขนขึ้นอีกนะงอแขนขึ้นอีกนะ ยกแขนขึ้น โบกแมคโครครับโบกแมคโคร <laughs> ถ้าเป็นของโทรหนึ่งนี่ผมกล้าจับอยู่ครับ แต่ว่าของป๋าผมก็กลัวเขาว่าเอานะครับ อ่ะไปแล้วครับ เดี๋ยวเดินรถย่ำลงไป ใครไปแล่นญี่ปุ่น รถ รถบ่มีมีสำนีแล้วนี่ พวกนั้นไปพุ่นมั้งไปน้ำอำพ่นอยู่ เดี๋ยวเราก็โทรเอามาดอก มีงานขาย สิบสองเที่ยว นะครับ
งานงานอยู่เหรอครับอาจารย์
บ่ทันเห็นบ่มีไผมาเด้มีแต่ผมกับหมออ้อยมา ครับพี่ครับเรามาพี่นะ แมนแมน หามีรถมา เมื่อกี้ผมว่าจะเดินแมคโครลงไปให้ครับพอดี ป๋าแกมาพอดีครับ ก็เลยลงมาว่าจะให้แกเอารถลงไปแต่แก ลงไปดูที่แล้วผมก็เลยให้เจ้าออยขึ้นไปแทนเลยครับ ให้เดินรถลงไปเฉยเดินได้ครับ ผมเอาเดินลงไปผมก็เอาเดินลงไปได้ไม่ต้องไม่ได้กลัว นะครับ ดินที่เสียพลเทไว้เมื่อวานครับ เกาหน่อย วันนี้ทางก็น่าจะแน่นขึ้นกว่าเดิมครับ เมื่อวานนี้โอ้เละเทะเลย นะทาง แต่รู้สึกว่าบรรยากาศจะครึ้มๆมาอีกแล้วครับ มัน <laughs> จะรอดอีกไหมเนี่ยฟ้าฝนเนี่ยวันนี้นะ เดี๋ยวจะขยับรถลงไปตามแมคโครลงไปครับผม ร้อนร้อนครับ ผ่านไปแล้ว เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ หลังจากที่ขยับแมคโครลงไปครับเมื่อกี้ ผลท้ายแล้วผมก็ต้องได้เอาลงไปเอง แต่ว่าไม่ได้เอา โทรศัพท์ลงไปด้วยครับ นึกว่าจะได้ขึ้นขับแมคโครไอ้ขึ้นขับรถดำ โอ้ย เดินกลับมาครับ เพราะว่ารถไถให้เจ้าออยขับแต่งทาง นะครับ เจ้าออยดันไปทำแท็กล้อแมคโครหลุด นะ โชคดีที่เอาเข้าง่ายครับ ตอนนี้รถดำเราก็มาสี่คันแล้ว เดี๋ยวช่วยกัน วิ่งดินก่อนครับทีนี้ พอดีเจ้าของที่ข้างๆกันเขาให้ดินเพิ่มครับ มาถึงแล้วครับ นี่ก็เป็นข้างล่างครับที่ เจ้าดินออกนะครับ ที่เขาให้ดินเพิ่มมานะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูเป็นสระ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ น้ำเนิ้มมันไม่มีแล้วนะเขาก็เลยจะ ให้ทำให้ขุด โอ้ มีตะปูไหมนี่ อันตรายครับเอาออกหมด กลัวมีตะปู แผ่นไม้พวกนี้อันตรายมาก อ่ะโซเฟอร์รถไถเราก็มาแล้วครับ วันนี้ขับสามสามอย่างเลยทั้งแมคโครทั้งรถดำทั้งรถไถเลยช่วงเช้าวันนี้ นะ เดี๋ยวนะ มาแล้วครับ กับ เอ็ม เก้าพัน เรา ฮะ เฮ็ดทางขึ้นไหมเนาะ โอ้เออ แมนแมน นะ ตอนนี้ก็ทำทางใหม่ครับ เดี๋ยวผมเอาอินดี้เข้าร่มก่อนนะ ตอนนี้ก็ต้องสองประสานไปก่อนครับ รถไถรถ แมคโครช่วยกันไปก่อน นะครับ เสียหน้าเคลียร์ทางก่อนครับ อ่ะ หลังจากได้ที่หลบร่มแล้วครับอินดี้เรา มีร่มอยู่ สบายเลยครับทีนี้ ไม่ร้อนเลย มาดูการทำงานของรถไถแล้วก็ รถแมคโครครับช่วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าป๋าแกจะเอาตรงไหนยังไงนะครับ มารอดูกันก่อน เอามาดูแมคโคร เคลียร์ลิ่งทางครับ เคลียร์ลิ่งทางเปิดทางใหม่ให้กับรถดำวิ่งครับ ก็ได้ดินแปลงนี้มาอีกครับ เยอะมากเลย ก็ถือว่าวิ่งไม่ไกลครับถือว่าวิ่งไม่ไกลระยะทางก็ ประมาณสัก กิโลกว่าๆนะ ถ้า ตัดขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ ระยะทางก็ใกล้ๆนะครับ ไปกลับก็ประมาณ สามกิโลครับไปกลับ ไต่ไปตาม คูเลยนะครับ เมื่อก่อนแถวนี้น่าจะเป็นเขาน่าจะ ทำคูกั้นน้ำนะครับเพราะว่าในแนวป่าตรงนั้นมันเป็นลำน้ำโดมนะครับเวลาน้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นมันก็จะขึ้นมาท่วมหมดนะครับเขาก็เลยต้องทำเป็น แนวกั้นน้ำไว้มั้ง น่าจะถัดกันไปนี่น่าจะเป็นสระด้วยครับตรงนี้น่าจะเป็นสระใหญ่ มีบ้านอยู่ครับบ้าน รถเริ่มมากันแล้วครับ ฝั่งรถไถก็เคลียร์ลิ่งครับ เคลียร์ลิ่งเส้นทาง ตอนนี้แมคโครก็ล้วงตอยูคาครับ อู้ รถถึงกับถลายเลยตอใหญ่ อันนี้แมคโครเราก็เคลียร์ลิ่งหน้างานเปิดเส้นทางใหม่ให้กับรถดำวิ่งนะครับก็จะวิ่งขึ้นฝั่งนี้บอกวิ่งขึ้นไปในแนวตรงนี้แนวป่าก็จะทะลุออกถนนเลยนะครับแต่ถ้าขึ้นฝั่งสวนยางที่เราวิ่งกันเมื่อวานนี้ก็จะลำบากนิดนึง นะครับเพราะเส้นทางมัน รถหนักก็จะเนินๆนะครับ เนินๆนี่เรา แมคโครมาเคลียร์ทางเพราะว่าดินแปลงนี้ครับ เจ้าของที่เขาให้ ทำเป็นผืนนาให้หมดเลย นะครับตอนนี้แมคโครก็เคลียร์ลิงไปสุดเส้นทางแล้วครับเหลือแต่ไป หักกิ่งไม้ออกนะครับ น่าจะไปหักกิ่งไม้ออกแล้วนั่น โห จอมทำลายล้างครับ <laughs> นี่ จ้วงได้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย หักหมด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจกับทีมงานนะครับผม แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับจะได้มีคลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆได้ชมสวัสดีครับ